อะไรประมาณนี้นะ ก็วันนี้เปลี่ยนชุดนะครับ เปลี่ยนชุดนะ อันนี้เป็นชุดคอสเพลย์ของ แฮร์รี่พอตเตอร์นะ ผมจำไม่ได้ว่าโรงเรียนอะไรนะ โรงเรียนอะไรไม่รู้ใส่เย็บกระเป๋าปิดไว้ ปิดตาไว้ ก็ตอนนั้นใช้เฉพาะกิจนะ ก็เลยไปร้านนะ ไปร้านที่เขาขายชุดคอสเพลย์ ก็ไปซื้อมา <laughs> ไปซื้อมาด่วน จะใช้แล้วอย่างเงี้ยนะ วันนี้วันอาทิตย์เนาะ วันนี้วันอาทิตย์ โอ้วันนี้งานผมเยอะมากเลยครับ ตั้งแต่เช้า ยังไม่ได้พักเลยนะ <laughs> คือพักมันก็เหมือนไม่พักไงไม่รู้นะ ช่วงนี้ร่างกายไม่แข็งแรงเท่าไหร่ ก็กำลังออกกำลังกายนะ ผมกำลังออกกำลังกาย น่าจะน้ำหนักขึ้นนะ น้ำหนักขึ้น แล้วชุดเนี่ยบอกเลยว่าร้อนมากๆ <laughs> มันเป็นผ้าล่มมั้งเนี่ย เป็นผ้าล่มข้างในนะ เย็บ2ชั้น 2-3 ชั้นเลยมั้งเนี่ย ร้อนเหมือนกันนะ ก็ชุดนี้ดีนะ ชุดนี้ปิดพุงได้นะ ปิดพุงได้ ก็ตอนหลังนะครับ ผมก็พอได้ชุดเมื่อวานมาเนาะ ชุดสีฟ้าๆเทาๆนะ ผมก็ใส่ชุดนั้นมาตลอด จนมาแบบคิดคอนเทนต์ได้อะถ้าเป็นคอนเทนต์ที่เป็นชื่อเรื่องคลิปที่มันเป็น dark dark หน่อย ผมก็จะเปลี่ยนมาใส่ชุดนี้ <laughs> ถ้าแบบต้องการบวกกับใครก็ จะคลุมหัวด้วยนะ ก็จะใส่หมวกพูดแน่นะ ดูเป็นสาย dark เต็ม steam <laughs> เวลาใส่หมวกนะ <laughs> ก็ตอนใส่หมวกแล้วใส่ชุดนี้เอาไป fight กับชาวบ้านนะ <laughs> ตอนทำคลิปนะ fight กับชาวบ้าน ก็ไม่ได้ fight กับใครนะวันนี้ <laughs> โอ้วันนี้หมาน้อยนอนหลับหมดนะ นอนหลับหมด ไม่มีตัวไหน เห่า <laughs> คงจะผมก่อนหน้านี้ผมเปิดคลิปธรรมะนะ สนทนาธรรมนะ ก็ซึมซับไปมั้ง <laughs> จิตเลยสงบนะ ไม่เห่าอะไรนิ่งเลยนอนกันหมดเลยนะ <laughs> ไม่รู้จะมีบุญหรือเปล่านะ หมาน้อยพวกนี้ได้ฟังธรรมะ ฟังเฉยๆ เข้าใจไม่เข้าใจไม่รู้ แต่หลับนิ่งไม่เห่าก็โอเค ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่มาฟังไลฟ์กัน ในวันนี้นะ ก็ไม่ได้พูดชื่อช่องอื่นนะ แต่ก็คนดูก็น้อยเหมือนเดิม <laughs> ไม่เห็นเกี่ยวกันเลยอ่ะเกี่ยวกันตรงไหนเนี่ย พูดชื่อช่อง สีนั้นสีนี้เนี่ย ก็เดี๋ยวลองดูนะ ลองไม่พูดชื่อช่องที่เป็นช่องอื่นนะ เดี๋ยว TikTok จะงอนอีกละงอนอีกละ ผู้ติดตามผมเท่าไหร่เนี่ย 8,800 มั้ง TikTok แต่แบบคนยอดวิวก็หลักร้อย <laughs> ที่เหลือไปไหนหมดไม่รู้นะ ที่ติดตามมาเนี่ย ก็เดี๋ยว มาดูคำถามค้างเมื่อวานกันนะครับ มีไหนละเอ่ยคำถามค้างเมื่อวาน ผมเอาไปตั้งบังไว้นะเนี่ย เจอละ <coughs> ไปดูข้อสอบได้ไหมครับ ไปดูข้อสอบ อ๋อหมายถึงเวลาเราสอบเนี้ยใช่ไหม แล้ว เราเข้าฌานไปดูคำตอบเนี่ยนะ ก็ไม่ได้นะไม่ได้นะครับไม่ได้นะโกงข้อสอบ <laughs> มันจะบล็อกนะครับมันจะบล็อกนะ คือบางสิ่งบางอย่างมันก็ดูไม่ได้นะ อะไรที่เป็นความลับอย่างเงี้ยมันดูไม่ได้นะครับที่เป็นสิ่งที่ไม่ ยังไงอะ ยังไม่ให้เกิดขึ้นอย่างเงี้ยเราไปดูไม่ได้นะก็สมัยก่อนผมก็คิดเหมือนกันนะ ตอนที่พระอาจารย์ตีเล่าเข้าฌานสี่นะแล้วก็ไปดูหวยนะ ไปดูหวยล่วงหน้าอย่างเงี้ยนะไปนั่งตรงกองสลากเลยดูว่าออกเลขอะไรเนี่ย ผมก็คิดว่า คือแบบตอนนั้นดูการ์ตูนเนาะการ์ตูนตอนเนี้ยกำลังมันเลยนะถ้าเราเข้าฌานสี่ได้เราจะไปดูการ์ตูนล่วงหน้าอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้นะดูไม่ได้นะครับอะไรที่เขายังไม่ฉายเนี่ย <laughs> ดูไม่ได้นะ มันก็ไม่ได้จะอเนกประสงค์ขนาดนั้นนะมันก็มีข้อจำกัดของมันนะครับว่าอันไหนโหลดมาได้หรือไม่ได้นะ แต่ตอนที่ไม่มีก็ผมก็สงสัยแบบนี้แหละ <laughs> สงสัยอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายเลยนะ คือบางทีก็คิดว่าแบบ เหมือน มันเหมือนในการ์ตูนเลยอย่างเงี้ยประมาณนี้เราเอาการ์ตูนมาเทียบกับของจริงมันก็ไม่ได้นะ อาการปิติครับพวกตัวลอยเหาะเสียวทำไมหลังจากนั้นผมจะหลับเลยครับบางทีก็มีเสียงพูด ทั่วโลกจะผ่านยังไงครับ ถ้ารู้แล้วกำหนดอยู่ในกรรมฐานที่ทำอยู่ ก็จะผ่านไปได้นะครับ อย่างสิ่ง เสียงพูดอย่างเงี้ยหรือว่าภาพมโนที่มันเกิดขึ้นมาถ้าจะผ่านมันท่านก็ดูลมหายใจอย่างเดียวนะปล่อยให้มันขึ้นขึ้นไปโดยที่ไม่ต้องไปสนใจนะเหมือนเราดูทีวี บวกกับเปิดวิทยุแต่ไม่ได้ดูมันอ่ะก็คือได้ยินได้เห็นมันเฉยๆแต่แบบ ไม่ได้ไปสนใจมันว่ามันจะเป็นอะไรต่อเนี่ย ก็ฟังเฉยๆนะรู้ว่ามันเกิดขึ้น แต่ไม่ได้ไปสงสัยไม่ได้เอาจิตไปจับที่พวกเสียงพวกภาพนะ ก็ดูกรรมฐานที่กำลังฝึกอย่างเดียวนะแล้วก็จะผ่านไปได้นะครับ คนที่ตกนรกเป็นกายหยาบหรือกายทิพย์ครับ เอาก็เป็นกายทิพย์นะเป็นกายทิพย์นะครับถ้ามิติโลกวิญญาณนะมันเป็นกายทิพย์หมดนะ ถ้าเฉพาะของเรานะของเราที่มีการเกิดแก่เจ็บแล้วก็จากไปเนี่ยจะเป็นกายหยาบนะเป็นกายเนื้อนะ กายทิพย์มันก็จะพิเศษไง <laughs> อย่างที่ผมบอกอะถ้าไปเกิดเป็นสัตว์นรกอย่างเงี้ยเวลาโดนเข้าทรมานมันจะเจ็บถึง ทางร่างกายทั่วทุกอนูเลยนะมันจะเจ็บแบบเจ็บจริงๆอะนะทรมานทุกสุดๆนะก็กายทิพย์ของสัตว์นรกก็จะเป็นอย่างเงี้ย ก็เหมือนเปรตนะเปรตก็เป็นกายทิพย์นะ ก็จะมีแต่ความทุกข์นะเปรตจะไม่มีความสุขเลยนะจะมีความทุกข์อยู่ตลอดเวลา ทำงานต่างจังหวัดเป็นห่วงพ่อแม่ทำยังไงดีครับอาจารย์ ก็ทำใจนะทำใจนะ มันก็เป็นกรรมของเราแล้วก็เป็นกรรมของพ่อแม่ด้วยที่จะต้องอยู่แยกห่างกันนะอยู่ด้วยกันไม่ได้อย่างเงี้ยนะ ก็เป็นวิบากกรรมนะครับก็ต้องทำใจนะอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะ ถ้าเรามัวแต่คิดเป็นห่วงโดยที่ไม่แก้ไขปัญหา ท่านก็จะจมอยู่กับทุกข์ที่เกิดขึ้นนะ ก็ต้องเจริญสติไปอย่างเงี้ยแล้วก็ทำหน้าที่ของเราไป ถ้ามันมีโอกาสได้อยู่ด้วยกันมันก็จะมีเหตุ ให้ต้องอยู่ด้วยกันเองนะ ก็ท่านก็ทำหน้าที่นะอย่างพ่อแม่อยู่คนละที่ท่านก็ส่งตังค์ให้การส่งตังค์ให้ก็เหมือนกับเป็นการดูแลนะ ไม่ได้อกตัญญูนะก็ส่งตังค์ให้ก็แล้วแต่กำลังของท่านถ้าไม่ส่งเลยเนี่ย ก็ไม่ได้เลี้ยงดูท่านนะต่อให้ท่านมีตังค์อยู่แล้วผมอย่างที่ผมบอกต่อให้มีตังค์รวยอยู่แล้วพ่อแม่เนี่ยก็ต้องส่งให้นะส่งให้ ก็ตอบแทนพระคุณนะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ พาไปเที่ยวไหนมาบ้างครับ อ๋อหมายถึงเมื่อวานใช่ไหมเมื่อวานที่ผมบอกว่า ไปทัวร์นรกมานะ ไม่ใช่นะผมยังไม่เคยเจอหลวงพ่อฤาษีลิงดำเลย ไม่รู้ไปอยู่ไหนเหมือนกัน แต่ ตอนแรกอาจารย์ผมพาไปนะพ่อขาวบรรชาติยิมีนะครับพาไปนะ ท่านพาไป วังบาดาล วังบาดาลของวัดป่าห้วยส้มสุกนะก็ลงไปข้างล่างไปเที่ยวนะ แล้วท่านก็พาไปดาวเสาร์ ไปอยู่ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงมั้งแล้ววันนั้นท่านป่วยนะพ่อขาวป่วย แล้วท่านก็พากลับมา อีกมิติหนึ่ง แล้วก็ให้ผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ อ้วนๆนะอ้วนๆ สูงประมาณเกือบ2 เมตรอะนะสูงเกือบ2 เมตร แล้วก็ถือคาถานะ คาถาไปเท้าอย่างเงี้ย ก็ผมเรียกท่านว่าแฮกิตอ่ะก็เหมือนแฮกิตในแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะแต่ผมขาวหนวดขาวไงแต่แฮกิตผมดำหนวดดำนะแล้วท่านก็ใส่เสื้อขาวนะเสื้อขาวเสื้อคลุมสีขาว ก็อ้วนๆเหมือนกันนะก็ท่านก็พาไปเที่ยวนรก แล้วก็พาไปอีกหลายๆที่นะ ลืมไปแล้วไปไหนบ้าง <laughs> ผมก็เล่าไว้ใน ช่องแดงนะเล่าไว้ในช่องแดงนะ ก็ไปฟังก็ได้นะครับถอดกายทิพย์ไป ถอดจิตไปเที่ยวโลกทิพย์นะ ก็แฮกิจพาไป ถ้าท่านเข้าฌานสี่อ่ะ คือส่วนมากจะมีไกด์นะจะมีไกด์พาไปนะ พาไปถ้ามีบุญวาสนานะเขาจะมารอเลยนะมารอว่าเราชวนให้เราไปนั่นไปนี่เลยนะ แต่บางทีครูบาอาจารย์ก็พาไปเองเหมือนกัน แต่บางท่านก็ไม่มีไกด์เหมือนกันนะท่านก็ไปงมเองเหมือนกัน <laughs> ก็แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนนะ แต่มันจะงงไงถ้าท่านไม่มีไกด์อ่ะ คือแบบไปเองอ่ะประตูมิติมีโอ้โหมีเป็นพันประตูอย่างเงี้ยท่านจะรู้ได้ไงว่าประตูไหนเข้าประตูไหนใช่ไหมไม่รู้หรอก แต่ท่านมีไกด์นำทางเนี้ยคือแบบเราไปได้เลยนะ ไปได้เลยท่านจะพาไปทางลัดได้เลย เห็นสวรรค์นรกคือมโนเองหรือเปล่าครับสร้างภาพขึ้นมาไหม ถ้าผู้ที่สำเร็จฌานสี่แล้วนะครับมันแยกออกนะมันแยกได้หมดนะ ว่าอันไหนคือฌานอันไหนคือญาณอันไหนคือมโนอันไหนคือความคิดมันแยกได้หมดแหละว่าอันนี้คืออะไร ถ้าท่านยังไม่สำเร็จฌานสี่ท่านไม่มีทางแยกได้หรอกนะ เมื่อก่อนผมก็สงสัยเนี่ยผมก็ถามอาจารย์อ่ะ อาจารย์ครับผมจะรู้ได้ไงว่า เรื่องที่มันเกิดขึ้นในความคิดเราเนี่ย มันเป็นภาพจริงหรือว่าเป็นมโน หรือว่าเข้าฌานเนี่ย อาจารย์ก็บอกว่าฝึกไปเรื่อยถึงเวลามันจะแยกได้เองเนี่ยตอนนั้นผมก็ไม่เข้าใจนะ ไม่เข้าใจ <laughs> แล้วพอฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็แยกได้จริงๆนะแปลกเหมือนกันนะ มันก็รู้เองนะว่าอ๋ออันนี้ จิตที่ปรุงแต่งอันนี้แบบ อันนี้เป็นฌานอันนี้เป็นญาณเนี่ยมันก็จะแยกออกจากกันนะ โอ้กว่าจะมาถึงฌานสี่ได้นี่ มันก็ไม่ใช่มโนนะ <laughs> ก็คือมันไปจริงอ่ะมันรู้ว่ามันไปจริงอ่ะ มันทำได้แหละ ก็ ถ้าท่านอยากรู้ท่านก็ฝึกให้ถึงนะเราก็ ไปดูว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย จริงหรือเปล่านะ ก็ครูบาอาจารย์ที่ผมนั่งคุยด้วยเรื่องเกี่ยวกับกายทิพย์เนี่ย ก็พูดเหมือนกันนะ <laughs> ก็ไม่เห็นมีใครคัดค้านเลย ก็ไปเห็นมาเหมือนกันน่ะ ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อหรือเชื่อนะก็คือแบบ จะมาโกหกกันทำไมอะไรประมาณนี้ไม่โกหกกันหรอกก็เล่าความจริงทั้งนั้นไม่มีการแต่งเรื่อง วันนี้คำถามมาเร็วจังเลย <laughs> รีบถามกันเหรอ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่มาดูไลฟ์ในวันนี้นะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ก็ หลายคนก็หยุดอยู่บ้านเนาะอยู่บ้านนะ อยู่บ้านไม่รู้ทำอะไร ก็นั่งดูไลฟ์ครูบาอาจารย์ <laughs> อาจารย์ครับหากร่างกายเป็นพระธาตุ จะต้องอยู่ขั้นไหนครับ ก็อนาคานะอนาคามีก็เป็นพระธาตุแล้วนะครับ อนาคามีเนี่ยตอนที่ ดับขันไปแล้วเนี่ยก็จะ เป็น ไปเกิดบนชั้นสุทาวาสนะ ก็เป็น สำเร็จที่นั่นแล้วก็นิพพานที่นั่นนะ ก็ถ้าถึงอนาคามีก็ เป็นพระธาตุแล้วนะเป็นพระธาตุแล้วไม่ต้องถึงอรหันต์ก็ได้แต่อรหันต์เนี่ยจะเป็นพระธาตุตอนเป็นๆอยู่ก็มีนะบางทีท่านปลงผมอย่างเงี้ยแล้วก็เอาผมท่านไปเก็บไว้ผมก็ท่านก็แปรสภาพ ก็เป็นพระอรหันต์นะแต่พระอนาคามีจะไม่แปรสภาพจนกว่าจะ ดับขันไปนะ ก็ต่างกันอยู่เท่านี้นะครับ อรหันต์กับอนาคามี ยังไงพระอนาคามีก็ต้องเป็นอรหันต์อยู่แล้วเพราะว่า เกิดอีกชาติเดียว ไม่ใช่สิ ต้องไม่บอกว่าเกิดอีกชาติเดียวก็คือแบบถ้าสำเร็จแล้วก็คือแบบคือชาตินั้นนะคือชาติสุดท้ายของท่านนะถ้าท่านเป็นอนาคามีแล้วเนี่ย คือชาติปัจจุบันเนี่ยคือชาติสุดท้ายที่เขาบอกเหลืออีกหนึ่งชาติก็คือชาติปัจจุบันนี่แหละ <laughs> ไม่ได้เป็นแบบ ไปแล้วต้องไปเกิดอีกชาติหนึ่งเพื่อสำเร็จอรหันต์ไม่ใช่นะก็สำเร็จชาติหนึ่งก็คือชาตินี้เลย ฟังครูบาอาจารย์เยอะนั่งสมาธิจะมีตัวภาคหรือตัวปั่น เราควรทำอย่างไรคะ ก็ดูนะดูอย่างเดียวนะครับดูอย่างเดียวนะ สมมุติเรากำหนดดูลมหายใจนะถ้าเสียงมันปั่นเสียงมันขึ้นเราดูลมเป็นหลักแล้วก็เราได้ยินเสียงที่มันปั่นไปด้วยนะ ก็ปล่อยมันไปตามธรรมชาติอ่ะคือการเจริญสติเนี่ยจะก้าวหน้าหรือไม่ก้าวหน้าทุกอย่างอยู่ที่ใจเรานะ ถ้าใจเราแบบ ไปรู้สึกรำคาญรู้สึกแบบอยากให้มันดับไปเนี่ยก็คือมันเป็นกิเลสไงมันเป็นกิเลสคืออยากให้มัน เป็นอย่างที่เราต้องการมันก็คือไม่ถูกทางนะไม่ถูกทางนะก็คือแบบ ถ้าเราดูลมหายใจอยู่มันจะเกิดอะไรก็ปล่อยมันเกิดไปไม่ไปยุ่งกับมันนะไม่ไปรู้สึกยินดียินร้ายไม่รู้สึกชอบหรือไม่ชอบก็ได้ยินก็คือได้ยินนะแล้วท่านจะอยู่กับมันได้ พอท่านเห็นแบบนี้บ่อยๆมันก็จะดับลงของมันเอง มันจะเป็นช่วงช่วงหนึ่ง มาละ <laughs> ได้เวลาเห่าละ 6 โมงกว่า เป๋าตังเปิดตลอดเลยนะเปิดอยู่เลย นี่มา ใครจะมา ใครจะออกกล้อง มานี่มา ลีลาเราอ่ะลีลาจังเลยเนี่ยฮะ ลีลาจังเลย สอบอารมณ์ครับการทำสมาธิแล้วสุดท้ายมีอาการ มีการเตือนสำนึกว่าจิตสุดท้ายต้องทำแบบนี้คือรู้อารมณ์ว่างวาง อย่างอารมณ์ที่ได้กระทำ ฮะ <laughs> ผมงงคำถามอะ สอบอารมณ์ครับการทำสมาธิสุดท้าย มีการเตือนสำนึกว่า สุดท้ายต้องทำแบบนี้คือรู้อารมณ์ ก็ดูเหตุที่มันเกิดขึ้นตามความเป็นจริงนะครับถ้ามันเกิดอะไรขึ้นก็รู้ว่ามันคืออันนั้นแหละคือแบบ ถ้าเรามัวไปตั้งชื่อมันเราก็จะงงอะนะ <laughs> ก็รู้เฉยๆนะว่ามันเกิดสภาวะอะไรบ้างก่อนหลังอะไรประมาณนี้นะ แค่รู้แล้วก็ปล่อยผ่านก็จบนะไม่ใช่ออกสมาธิมาแล้วก็ไประลึกว่าเฮ้ยเมื่อกี้อะไรเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นนะไม่ต้องไปนะทิ้งมันไปเลยนะทิ้งให้อยู่กับปัจจุบันนะครับ ก็จะไม่งงนะ ถ้านอนสวดมนต์จะบาปไหมคะเพราะบางครั้งขี้เกียจก็นอนสวด บางวันลืมสวดมนต์เผลอหลับไป ก็เหมือนมีอะไรมาทำให้ต้องตื่นสวด มนต์ตลอดไม่เคยขาด แบบเวลาตื่นมา ก็นอนสวดเลยค่ะไม่ได้ลุกนั่งเพราะขี้เกียจลุก แต่ก็สวดมนต์ให้จบ1 ชั่วโมงมันขาดสวดไม่ได้เป็นอะไรไม่รู้ค่ะแต่นั่งสมาธินี้ยังไม่ได้กลับมาลองนั่งเลยค่ะว่าจะกลับมานั่งเร็วๆนี้ ก็ไม่บาปนะครับไม่บาปนะ จะเดินสวดจะยืนสวดจะนอนสวด จะนั่งอึสวดก็ได้นะไม่บาปนะ การสวดมนต์มันก็เหมือนการท่องคำบริกรรมไม่ต่างกันนะ ไม่ต่างกันกับการท่องคำบริกรรมไม่เกี่ยวนะครับ ถ้านั่งสมาธิได้ก็ดีนะ <laughs> นั่งเร็วๆนี้นั่งตอนนี้เลยไหม <laughs> ฟังผมแล้วนั่งไปด้วยนะนั่งหลับตาไปด้วยก็จะโอเคนะนั่งตอนนี้เลยนะ ถ้าเราไปกำหนดว่าเดี๋ยวจะนั่งเร็วๆนี้เดี๋ยวมันก็ถัดไปเรื่อยๆนะ เร็วๆนี้ของคนเราไม่เท่ากัน มีคนรับพลังจากท่านเจไดได้มีจริงไหมคะ มันไม่มีอ่ะมันเป็นเรื่องแต่งอ่ะ Star Wars มันเป็นเรื่องแต่ง <laughs> มันจะไปมีพลังได้ยังไง ก็ ต้องเป็นระดับพระอรหันต์เท่านั้นนะที่จะ มีพลัง ออก มาจากตัวท่านนะ ต้องเป็นระดับพระอรหันต์นะพระอนาคามี ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่พระอรหันต์นะจะชัดเลย อยู่ที่กรรมฐานของท่านด้วยนะว่า ท่านฝึกกรรมฐานอะไรสภาวะของครูบาอาจารย์ที่เป็นอรหันต์แต่ละองค์นะไม่เหมือนกันนะ ก็จะแตกต่างกันนะถ้าท่านที่สำเร็จพุทโธก็จะมีสภาวะอีกอย่างหนึ่งสำเร็จอาณาก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง สำเร็จ อะไรอีกอะสำเร็จฌานก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะก็คือแบบแล้วแต่มันมี40กรรมฐานนะพลังจะแตกต่างกันนะ และความเข้มข้นของพลังงานก็ต่างกันด้วยนะคือแบบ ไม่เหมือนกันอ่ะไม่เหมือนกันนะแต่ถ้าต่ำกว่าอรหันต์เนี่ยมันจะไม่มีพลังงานแบบ ขนาดนั้นนะ อย่างตัวผมอ่ะ ตัวผมแบบ ไม่มีพลังงานนะไม่ได้มีพลังงานนะเวลามาอยู่ใกล้ผมอ่ะ คือ ถ้าผมจะ จะใช้เนี่ยจะใช้ให้ท่านรับรู้พลังงานเนี่ย ผมก็จะเพ่งเอานะจะมองนั่นแหละผมก็มองท่านนี่แหละแล้วก็เพ่งไปที่คนคนนั้นอ่ะ ก็เขาก็จะเห็นนะเขา ก็จะรู้สึกถึงพลังงานนะอย่างตอนแรกแบบ เขากับแบบมาด้วยความไม่กระวนกระวาย มาด้วยความกระวนกระวายใจทุกข์ใจอย่างเงี้ย เวลาผม ทำผมก็คุยกับเขาไปด้วยแล้วก็มองเขาไปด้วยเนี่ยตอนที่ผมมองเนี่ยกระแสมันเข้าไปในตัวเขา แล้วจะทำให้เขาแบบ นิ่งขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็ผมจะใช้วิธีนี้นะจะใช้วิธีนี้นะ แต่พระอรหันต์ก็ท่านก็ใช้เหมือนกันนะท่านก็ใช้เป็นบางเคสนะ ผมเคยคุยกับพระอรหันต์ท่านหนึ่งนะ ท่านบอกว่า พอท่านเพ่งใส่ทีไรอ่ะคนนั้นไม่กลับมาหาท่านอีกเลย <laughs> หายไปเลยนะ คือหลังๆท่านก็บอกผมว่า ท่านไม่ค่อยใช้อ่ะท่านไม่ค่อยใช้อะไรประมาณนี้แต่ผมก็ใช้นะผมจะใช้กับคนที่ศรัทธาผมเท่านั้นน่ะ เคยใช้กับคนใกล้ตัวแล้วแบบ มันไม่ได้ <laughs> เขาจะมองเราแบบ แปลกๆไปนะแปลกๆไปนะก็เคยลองทำหลายรอบแล้วนะ ผมก็ทดลองทำเหมือนกันนะ ยิ่งเป็น ผมมองใส่ผู้หญิงตรงๆอย่างเงี้ยคนรู้จักอย่างเงี้ย คือเขาจะมองเราแบบไม่อยากเข้าใกล้เราเห็นเราเป็นแบบบุคคลอันตรายไม่อยากเข้าใกล้เลยประมาณเนี้ย คือผมก็ลองหลายหลายครั้งแล้วนะเอ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหลังๆมาก็เลยไม่อยากมองตาใคร <laughs> โดยเฉพาะผู้หญิง <laughs> มองใครตรงๆแล้วมีปัญหาตลอดเลยนะ มันก็เป็นกำลังของสมาธินะในระดับพระอริยะขั้นต้น ก็คือมันไม่สามารถล้นออกไปเหมือนระดับพระอรหันต์ได้ก็คือแบบต้องเพ่งมองเอาอะไรแบบนั้นเวลาจะใช้อะไร เริ่มฝึกตอนอายุ30-40นี่สายไปหรือยังครับ ก็ไม่สายนะไม่สายนะ ในสมัยพุทธกาลก็มีพระรูปหนึ่งที่อายุเยอะมากนะอายุเยอะมากเลยนะ แล้วมาขอบวชเนี้ย แล้วพระหลายหลายคนก็ไม่ให้บวชนะ จนมีพระรูปหนึ่งไปรายงานพระพุทธเจ้าว่า คน สูงอายุคนแก่ขนาดเนี้ยจะสามารถบวชได้ไหมอย่างเงี้ยเพื่อบรรลุธรรมได้ไหม พระเจ้าท่านก็ตรวจดูนะตรวจดูแล้วก็บอกว่าสามารถบรรลุธรรมได้นะเพราะว่าเป็นผู้ที่ว่านอนสอนง่าย ก็พอพระเจ้าให้บวชก็บรรลุอรหันต์นะ ผมจำไม่ได้ว่าอายุเท่าไหร่นะ น่าจะราวๆ70แล้วมั้งเดานะ ก็ ไม่เกี่ยวนะมันอยู่ที่บุญวาสนาของเราว่าเราจะได้เจอกับครูบาอาจารย์เมื่อไหร่จะเก็ตเรื่องนางธรรมเมื่อไหร่จะปฏิบัติได้เมื่อไหร่เงี้ยมันก็อยู่ที่บุญวาสนาของเราถ้าเราเจอวิธีการพ้นทุกข์แล้วอย่างเงี้ย ก็ต้องรีบทำนะ <laughs> พอมาพบต่อไปเราก็จะพอมาเกิดใหม่เนี่ยเราจะแบบจะได้ไวอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ภพชาตินะ แล้วแต่เรื่องของกรรมด้วยนะ อาจารย์โรคย้ำคิดย้ำทำเช่นบางคน ดึงขนตาดึงขนคิ้วกัดเล็บ บ้างดึงผมตัวเองทำไป รู้ตัวและไม่รู้ตัวหยุดไม่ได้จะทำอย่างไรคะมีคนเป็นโรคนี้อยู่ ก็เป็นกันเยอะนะครับมันเป็นความเคยชินของแต่ละคนนะ การที่เขาแสดงออกมาแบบนั้นเนี่ยมันคือการผ่อนคลายนะผ่อนคลายอารมณ์ในจิตใจตัวเอง บางคนก็กัดเล็บใช่ไหมบางคนก็นั่งสั่นขาเขย่าขาเนี่ย ก็แล้วแต่นะคือต้องฝึก นะคือเจริญสติแล้วก็ต้องฝึกยั้งไปนะ ยั้งไว้ แต่ถ้ามันไม่ได้แบบ ลำบากใครอะ <laughs> ลำบากใจคนอื่นเนี่ยแล้วก็ดึงของเราเล่นๆน่ะบางคนก็แบบดึงเล่นน่ะดึงให้รู้สึกตัวเฉยๆก็คือมันระบายความเครียดออกมานะดึงอะไรประมาณเนี้ยไม่อยากจะร้อนนั่นร้อนนี่ก็บางคนก็เกาบ้างอะไรบ้าง ถ้าไม่เดือดร้อนใครก็ดูตามมันไปนะไม่ต้องไปยั้งมัน ก็ได้เหมือนกันนะครับมันไม่ได้ลำบากใจใครนะ ช่องแดงไม่มีใครถามเลยเหรอ <laughs> มาดูกันเฉยๆ จารย์หงทำไมหมวกยาวครับ ก็มันเป็นของ แฮร์รี่พอตเตอร์นะถ้าเราไปดูหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์มันก็จะเป็นหมวกแบบนี้แหละ อันนี้มันเป็นชุดคอสเพย์นะ คอสเพย์ แบบ ทำเหมือนในหนังเลย เอามาใส่โชว์กันอะไรประมาณนี้ อยากฝึกขั้นแรกต้องทำยังไงครับ ก็อย่างที่ผมบอกมีอยู่3แบบนะฝึกขั้นแรกนะมีอยู่3แบบดูลมหายใจตลอดเวลาทุกวินาทีนะ ดูจะเดินจะกินจะนั่งจะนอนนะก็ให้ดูลมอยู่ตลอดเวลา24ชั่วโมงทุกวินาที แล้วก็ อย่างที่2ก็คือดูจุดใดจุดหนึ่งในร่างกายไม่ต้องย้ายนะเมื่อกี้เราดูลมอย่างเดียว ดูจุดใดจุดหนึ่งในร่างกายบางคนก็เอาไว้ที่หน้าอกตลอดเวลานะแล้วก็ทำอย่างอื่นไปด้วยนะ ก็แบบที่2นะส่วนแบบที่3ก็ อะไรขยับก็ดูอันนั้นนะมือเคลื่อนไหวอยู่ก็รู้หัวหันไปหันมาก็รู้ภาพความคิดเกิดขึ้นก็รู้อย่างเงี้ยก็คือแบบ ดูแบบรวมๆดูร่างกายแบบรวมๆนะก็มีอยู่3แบบ ไปเลือกเอาในแบบที่เราถนัดนะอันนี้คือแบบเบสิกที่สุดละ ส่วนการนั่งสมาธินะครับนั่งสมาธิเริ่มต้นเนี่ย ให้ดูลมนะดูลมหายใจที่รูจมูกนะก็ดูมันเข้าดูมันออก ถ้าเป็นของผมเนี่ยผมให้มองข้างหน้าไปด้วยนะหลับตาดูลมแล้วก็มองข้างหน้าไปด้วยนะว่าเห็นเป็นแสงยังไงเป็นสียังไง หรือว่าเห็นภาพความคิด เป็นเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ยผมจะให้ดูอยู่แค่นี้นะดูลมกับดู ตรงหน้านะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นดูสลับกันแล้วแต่มันฉายอะไรก็ดูอันนั้นนะ เนี่ยเบสิกที่สุดละ ถ้าท่านไม่มีความสงสัยอะไรเลยฝึกแบบเนี้ยตามที่ผมบอกเจออะไรปล่อยผ่านหมดนะ ท่านก็จะเข้าถึงฌานสี่ได้อย่างแน่นอนนะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะอยู่ที่ความเพียรของเรา ถ้าเราแบบเจริญสติบวกกับเดินจงกรมทั้งวันทั้งคืนนะถ้าท่านมีเวลานะท่านก็จะสำเร็จไว ก็ประมาณนี้ครับเบสิกที่สุดละ ได้ฌานสี่แล้วน้อมจิตไปดูสวรรค์นรกยังไงครับ มันไม่ได้น้อมจิตนะมันไม่ได้น้อมจิตก็คือมันเป็นการเข้าฌานครับมันเป็นการเข้าฌานก็คือแบบ เรานั่งสมาธิเนี่ยมันจะ ทำได้เลยอะ <laughs> ตอนแรกผมก็ทำไม่ได้ผมก็นั่งมโนพระอาจารย์ตีเล่าให้ฟัง มันถอดยังไงอะกายทิพย์มันถอดยังไงอะประมาณนี้ แต่พอถอดได้ครั้งหนึ่งแบบงงๆแล้วมันก็ทำได้เองนะมันเป็น skill ที่ติดตัวไปแล้วนะ ของพวกเนี้ย มันก็ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังมันเหมือนเราคิดอยู่ตลอดเวลาเราใช้ความคิดแล้วก็ ไปดูอีกที่หนึ่งเนี่ยแต่กายทิพย์เรามันไปด้วยนะมันไปด้วยนะ ตอนที่เราคิดเนี่ยเราจะเห็นมือเห็นเท้าตัวเอง เห็นมือเห็นเท้าตัวเองเคลื่อนไหวไปด้วยนะเราสามารถ ขยับได้หมดเลยเหมือนเราอยู่ในฝันขยับได้หมดเลยเหมือนเราอยู่ในฝันถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไปเวลาคิดปุ๊บมันจะไปเป็นภาพมันจะไปเป็นภาพตรงนั้นตรงนี้เฉยๆนะก็คือมันยังไม่มีฌานสี่ไงกายทิพย์มันยังไม่ออก ก็ ถ้าเห็นกายทิพย์แล้วก็สามารถเดินควบคุมได้ ก็เหมือนเราอยู่ในฝันเลยนะแต่เราใช้ความคิดควบคุมร่างกาย อธิบายก็งงอะนะ <laughs> ถ้าทำได้จะไม่งงนะทำได้จะไม่งง ก็ฝึกไปนะครับต้องได้สักวันได้สักวันนั่นแหละ แต่ก็ไม่มีใครมาพูดเหมือนผมเลยนะครูบาอาจารย์ สมัยนี้นะไม่มีใครพูดเรื่องกายทิพย์เลยนะท่านบางทีท่านก็เล่านะเล่าแค่ว่าท่านเคยไปเที่ยวสวรรค์ ไปเดินไปนั่นไปนี่แค่นั้นแหละนะแต่จะมาพูดละเอียดอย่างผมท่านไม่พูดนะก็คือ มันจะเป็นอันตรายต่อตัวท่านนั่นแหละถ้ามาเล่าละเอียดเดี๋ยวก็จะมีคนสงสัยถามแบบเนี้ย <laughs> มาถามว่าถอดยังไงไปยังไงมีสภาวะยังไงนะท่านก็ขี้เกียจเล่านะ คือถ้าทำได้มันก็จะทำได้เลยนะ